สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับการสร้างบ้านกับนายโง่จังนะครับ ตอนนี้ก็เป็นตอนที่ 8 แล้วนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ เราก็จะมาดูว่า ช่าง เขาบอกว่าเขาจะทำการ ฉาบนะครับผมแล้วก็ติดตั้งท่อสายไฟนะครับ ท่อร้อยสายไฟนะครับผม ก็เลยแวะเข้ามาดูหน่อยงานก็อาจจะช้านิดนึงเพราะว่าช่วงนี้ ช่างน้อยนะครับผม พอเข้ามาแล้วก็จะพบกับ ท่อเหลืองๆนะครับ ซึ่งช่างเขาก็แนะนำว่าเป็น ท่อสำหรับร้อยสายไฟนะครับ ซึ่งผมไม่มีความรู้หรอกครับ อย่างที่บอกนะครับ ช่างบอกว่ายังไงผมก็ให้ช่างเขาทำตามนั้นเลยนะครับผม นี่นะฮะ บ้านนี้ก็มีจุดสายไฟหลายจุดเหมือนกันนะครับ จุดที่ เดินไฟ มีเกือบ เยอะมากนะครับผม นี่นะครับ ห้องนี้เป็นห้องนอนชั้นล่างครับนะฮะ ก็จะมีหน้าต่างด้านขวาด้านซ้ายนะครับผม อันนี้เป็นวิวนอกห้องนะครับสำหรับชั้นล่างนะครับ นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูชั้นบนกันนะครับผม อันนี้ทำแต่บันไดแต่ราวบันไดยังไม่ได้ทำนะครับ นะฮะ เพราะว่า ผมก็ไม่ทราบขั้นตอน แต่ว่าเขายังเว้นไว้ก่อนนะครับผม นี่ฮะ อันนี้วิวด้านนอก ตอนนี้ลมเย็นสบายมากเลย เดี๋ยวเราจะแวะขึ้นมาดูชั้นบนอีกนะฮะ นี่นะครับ ก็ เหลืออีกหลายอย่างเหมือนกันนะครับ ยังไม่เสร็จเรียบร้อยเลยนะครับ ฉาบก็ยังฉาบไม่หมดนะครับผมต้องรอ ฉาบนอกฉาบในนะครับผม อันนี้เป็นห้องชั้นบนด้านหลังนะครับผม ก็ยังไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไรจะมาอัปเดตให้ฟังนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ สวัสดีครับ
Huh?